อัคนีหนุ่มวัย20ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความฝันและจิตวิญญาณแห่งนักผจญภัย เขายืนอยู่หน้าประตูไม้เก่าๆของหมู่บ้านตนเอง สายตาก็พลานมองดูเส้นทางที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาที่ยาวไกลไปยังดินแดนอันไกลโพ้น ดวงตาของเขานั้นเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นและความตื่นเต้น เขาพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางสู่เมืองบังบด เมืองที่เลื่องลือในเรื่องความร่ำรวยและความงดงามของผู้ปกครองเมือง เสียงล่ำลือเกี่ยวกับเมืองบังบดต่างเล่าขานกันมานานหลายปี ว่ากันว่าเมืองนี้นั้นตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า ประดับประดาไปด้วยอัญมณีวิเศษที่ส่องแสงเจิดจ้าในยามค่ำคืน ผู้คนในเมืองล้วนร่ำรวยมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อัญมณีวิเศษเหล่านี้ดึงดูดให้อัคนีนั้นใฝ่ฝันถึงโชคลาภและชีวิตที่ดีกว่า เขาต้องการหนีจากชีวิตที่ยากจนในหมู่บ้าน ไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆในเมืองที่เต็มไปด้วยความหวัง อัคนีเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทาง เขาเก็บสะสมเงินเหรียญน้อยๆที่เขาหามาได้ และฝึกฝนทักษะการต่อสู้ เขาฝันถึงวันที่เขานั้นจะกลายเป็นวีรบุรุษผู้พิชิตอัญมณีพิเศษ และนำความร่ำรวยมาสู่หมู่บ้านของเขา ในที่สุดวันแห่งการเดินทางก็มาถึง อัคนีกล่าวคำอำลาครอบครัวและเพื่อนๆ มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางความฝัน ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น เขาพร้อมเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคที่ขวางกั้นแล้ว การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย อัคนีต้องผ่านทิวทัศน์ที่หลากหลาย ข้ามภูเขาสูงใหญ่ ลุยข้ามป่าหนาทึบ ทั้งยังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายต่างๆ และต่อสู้กับภัยธรรมชาติ เขาเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด หาอาหารและที่พักพิง ปกป้องตัวเองจากอันตราย และใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆ ระหว่างทาง อัคนีได้พบปะกับผู้คนมากมาย เขาเรียนรู้เรื่องราวและวัฒนธรรมที่แตกต่าง บางคนนั้นให้ความช่วยเหลือ บางคนก็พยายามขัดขวาง แต่ละประสบการณ์สอนให้อัคนีมั่นใจในตัวเอง เข้มแข็งขึ้น และพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่า หลังจากหลายเดือนของการเดินทางนั้น อัคนีก็มาถึงเชิงเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เขาแหงนมองยอดเขาสูงชัน ใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น เขารู้ว่าเมืองบังบดนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของชีวิต อัคนีกัดฟัน ก้าวเท้าขึ้นสู่ยอดเขา มุ่งหน้าสู่เมืองแห่งความฝัน เขาปีนป่ายอย่างทุลักทุเล แต่ก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ ในที่สุดอัคนีก็มาถึงยอดเขา เขาตะลึงงันกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า เมืองบังบดตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกที่ลอยเคียงยอดเขา อัญมณีวิเศษเปล่งปลั่งประกายเจิดจ้า สะท้อนแสงระยิบระยับ สวยงามจนยากจะบรรยาย เขารู้สึกเหมือนอยู่ในเทพนิยายแห่งหนึ่ง เขารู้ดีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เขาก้าวเท้าเข้าสู่เมืองบังบด มุ่งหน้าสู่ความฝันและอนาคตที่รออยู่เบื้องหน้า ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เมือง อัคนีก็เหมือนถูกมนต์สะกด เมืองทั้งเมืองนั้นประดับประดาไปด้วยอัญมณีหลากหลายสีสัน สะท้อนแสงระยิบระยับยามที่เมื่อต้องแสงอาทิตย์ ผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแวววับ เสียงเพลงบรรเลงไพเราะก้องกังวาน เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่ว อัคนีนั้นรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายจริงๆ บรรยากาศรอบนอกเต็มไปด้วยความรื่นเริงและความสุขของผู้คน ท่ามกลางความตื่นตาตื่นใจ อัคนีก็ได้พบกับจันทรา หญิงสาวผู้งดงามดั่งดวงจันทร์ ผมของเธอนั้นสีดำขลับ เธอมีดวงตาสีฟ้าใส รอยยิ้มของเธอสดใส ราวกับแสงตะวัน อัคนีตกหลุมรักจันทราในทันที เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังลึกลับบางอย่าง จันทราเป็นหญิงสาวที่ดูเฉลียวฉลาดและมีเสน่ห์ เธอพูดคุยกับอัคนีอย่างน่าสนใจ ทั้งสองต่างแลกเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองบังบด ความฝันและความปรารถนา จนอัคนีนั้นรู้สึกได้ว่าเหมือนได้พบเพื่อนแท้ ผู้ที่เข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ต่างพูดคุย หัวเราะ แบ่งปันอาหารกัน และเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกันและกัน อัคนีรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับจันทรา ราวกับว่าเขานั้นได้ค้นพบจุดหมายปลายทางของชีวิต เขาเริ่มคิดถึงอนาคตที่นี่ เขาวาดฝันถึงชีวิตที่จะได้ใช้ร่วมกับเธอ อัคนีเริ่มหลงไหลในเมืองบังบด เมืองที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความร่ำรวย เขารู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใบใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง เขาจึงละทิ้งความฝันตั้งแต่แรกเริ่มที่อยากให้หมู่บ้านของเขานั้นร่ำรวยขึ้น และจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม อัคนีก็รู้สึกได้ถึงความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความงามของเมืองบังบดนี้ เขารู้สึกเหมือนมีพลังอันลึกลับที่แผ่กระจายออกมาจากอัญมณีวิเศษ พลังที่ดึงดูดผู้คนให้หลงไหลและลุ่มหลง เขาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเมืองบังบด เกี่ยวกับตัวจันทรา และเกี่ยวกับพลังของอัญมณีวิเศษ เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เมืองนี้นั้นมันสวยงามอย่างที่ตาเขาเห็นจริงหรือไม่ ความสงสัยเหล่านี้เริ่มกัดกินหัวใจของอัคนี เขาต้องการหาคำตอบให้ได้ ความสัมพันธ์ของอัคนีและจันทราพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความหลงใหลและความผูกพัน ทั้งสองจึงตัดสินใจแต่งงานกัน ท่ามกลางความยินดีของผู้คนในเมือง งานแต่งงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยสีสันและเสียงเพลง อัคนีสวมชุดอาภรณ์สีทอง ประดับด้วยอัญมณีวิเศษ ใบหน้าของเขาเปื้อนยิ้มด้วยความสุข จันทราสวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ ดวงตาของเธอนั้นเปล่งประกายไปด้วยความรักและความหวัง พิธีการแต่งงานเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ อัคนีและจันทราสาบานต่อหน้าเทพเจ้า สัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป เสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องกึกก้อง ผู้คนต่างอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีความสุข เมื่อหลังจากแต่งงานกัน อัคนีก็ได้รับการต้อนรับให้อยู่ในเมืองบางบท เขาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี และเวทมนต์อันทรงพลังของเมืองนี้ เขาฝึกฝนการใช้เวทมนต์ เรียนรู้วิธีควบคุมพลังให้ยิ่งใหญ่ อัคนีรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ เขาได้รับความรักและการต้อนรับจากผู้คนในเมืองบางบทเป็นอย่างดี ชีวิตของเขาดูสมบูรณ์แบบ และเต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความมั่งคั่ง แต่อย่างไรก็ตาม ตัวเขานั้นเริ่มรู้สึกได้ถึงความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ไม่นานนัก อัคนีก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย กับชีวิตที่สุขสบายเกินไปในเมืองแห่งนี้ เขาเคยชินกับการผจญภัย การต่อสู้ และความท้าทายต่างๆ แต่ชีวิตในเมืองบางบทนั้นช่างแสนสบายและเรียบง่าย เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกกักขัง ราวกับว่าชีวิตของเขานั้นไร้ซึ่งจุดหมาย ความคิดถึงบ้านเกิดเริ่มกัดกินหัวใจ เขารู้สึกคิดถึงครอบครัว เพื่อนๆ และหมู่บ้านของเขา เขาคิดถึงธรรมชาติ ท้องฟ้าสีคราม ภูเขาสูงใหญ่ เขาโหยหาอิสรภาพ และการใช้ชีวิตตามวิถีทางของตัวเอง จากนั้นเขาจึงต้องการออกไปผจญภัยในโลกกว้าง เพื่อค้นหาความท้าทายใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เขาต้องการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่แบบสุขสบายไปวันๆ ไม่นานนัก อัคนีก็เริ่มทะเลาะกับจันทราบ่อยขึ้น เขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เจอเธอ จันทราเองก็เริ่มรู้สึกสับสนกับพฤติกรรมของอัคนี เธอพยายามทำความเข้าใจเขา แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจได้ จันทรารู้สึกโกรธและเสียใจที่อัคนีไม่พอใจกับชีวิตที่เธอมอบให้ เธอทุ่มเททุกอย่าง เธอมอบความรัก มอบความสุขและความมั่งคั่ง แต่เขานั้นกลับไม่พอใจ เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศ รู้สึกได้เหมือนถูกหักหลัง จันทรารู้สึกเสียใจที่เธอใช้เวทมนต์กักขังอัคนีไว้ เธอรู้ว่ามันเป็นความผิด แต่เธอไม่รู้จะทำอย่างไร เธอต้องการให้อัคนีอยู่กับเธอ ต้องการให้เขามีความสุข ต้องการให้เขาเห็นว่าชีวิตในเมืองบังบดแห่งนี้มันดีแค่ไหน แต่อัคนีนั้นก็พยายามต่อสู้กับเวทมนต์ของจันทรา เขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อปลดปล่อยตนเองจากภาพลวงตาที่เธอสร้างขึ้น เขาตะโกนโวยวายและพยายามใช้พลังของเขา แต่นั่นก็ไร้ผล พลังของจันทรานั้นเหนือกว่าเขามากมาย ไม่นานนัก อัคนีก็ถูกกักขังเอาไว้ในห้องใต้ดิน ที่ซึ่งมืดมิด ไร้ซึ่งอิสรภาพ เขาถูกกักขังทั้งร่างกายและจิตใจ รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง และรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว อัคนีเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง เขาไม่รู้เลยว่าจะหนีออกจากห้องใต้ดินได้อย่างไร ไม่รู้ว่าจะเอาชนะเวทมนต์ของจันทราได้อย่างไร เขารู้สึกเหมือนถูกกักขังเอาไว้ชั่วนิจนิรันดร์ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของเขา เขาใช้เวลาหลายวันวางแผนเพื่อการหลบหนี เขาสังเกตการณ์ยามที่อยู่หน้าประตู และก่อนหน้านี้เขาก็ศึกษาเส้นทางในเมืองเอาไว้แล้ว เขารู้ว่านี่มันเป็นภารกิจที่ยากลำบากนัก แต่เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยง ในที่สุดโอกาสก็มาถึง อัคนีพบช่องโหว่เมื่อยามเฝ้าประตูได้นำเหล้ามากินเพื่อเฉลิมฉลองกันจนเมามาย จากนั้นยามหน้าประตูก็ฟุบหลับไป เมื่อสบโอกาส อัคนีจึงยื่นมือออกมาจากห้องขัง เขาปลดกุญแจออกจากเอวของคนคุมห้องใต้ดิน เมื่ออัคนีไขประตูออกมาได้ เขาจึงค่อยๆแอบหนีไป และมุ่งหน้าไปยังประตูเมือง อัคนีรู้ว่าเขานั้นมีเวลาจำกัด ดังนั้นเขาจึงต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่ออัคนีออกจากห้องใต้ดินได้แล้ว เขาก็พบว่าเมืองบังบดเบื้องหน้าที่เคยสวยงาม และเต็มไปด้วยแสงสี กลับกลายเป็นเมืองร้างที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ มองไม่เห็นอะไรเลย อากาศเย็นยะเยือกเบื้องหน้า เต็มไปด้วยความเงียบงัน บรรยากาศชวนขนลุก ผู้คนที่อยู่ข้างถนนต่างอดอยากและหิวโหย ชาวเมืองเหล่านั้นเล่าว่า จันทราคือนางจำแลงที่สวมรอยเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองนี้ นางได้ปลิดชีพเจ้าเมืองและได้สวมรอยปกครองเมืองนี้แทน เมื่ออัคนีได้ยินเช่นนั้น จึงรู้แล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ คือภาพลวงตา และผู้คนมากมายในเมืองนี้ต่างถูกกักขัง เช่นเดียวกันกับอัคนี ในที่สุด อัคนีก็สามารถหลบหนีออกจากเมืองบังบดได้ เขารีบวิ่งไปยังป่าลึก เพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดของเขา เขารู้สึกเหมือนได้รับอิสรภาพ รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา เมื่ออัคนีกลับมาถึงบ้านเกิด เขารู้สึกดีใจที่ได้พบครอบครัวอีกครั้ง ครอบครัวของเขาก็รู้สึกดีใจที่เขาได้กลับมา ทุกคนต่างดีใจที่ได้พบหน้ากัน แต่ความสุขของเขากลับไม่สมบูรณ์แบบ เขารู้สึกผิดและรู้สึกกังวล เรื่องผู้คนที่ถูกจองจำในเมืองบังบด เขาตัดสินใจจะกลับไปยังเมือง เพื่อปลดปล่อยผู้คนจากการจองจำ เขารู้ว่ามันเป็นภารกิจที่แสนยากลำบาก แต่เขาก็พร้อมที่จะเสียสละ อัคนีฝึกฝนวิชาอาคมกับอาจารย์ผู้มีวิชาแก่กล้าอย่างหนัก เพื่อให้พลังของตนเองนั้นมีมากขึ้น เขาฝึกฝนทั้งกลางวันและกลางคืน ฝึกฝนอย่างหนักหน่วง จนร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยแผลมากมาย และไม่นานเขาก็เดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่อรวบรวมกองทัพ เขาบอกเล่าเรื่องราวของเมืองบังบด บอกเล่าความโหดร้ายของจันทรา ผู้คนต่างก็รู้สึกเห็นใจ และต้องการช่วยเหลืออย่างเต็มใจ ในที่สุด อัคนีก็สามารถรวบรวมกองทัพได้ กองทัพของเขานั้นประกอบไปด้วยผู้คนจากหลายเผ่าพันธุ์ หลายเมือง ทุกคนต่างพร้อมใจกันที่จะไปต่อสู้กับจันทรา อัคนีนำกองทัพของเขาเดินทางไปยังเมืองบังบด การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย และในที่สุดอัคนีก็มาถึง เธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้อัคนีกลับมาอยู่กับเธอ แต่อัคนีก็ปฏิเสธ เขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับหญิงที่จิตใจชั่วร้ายดั่งนางแม่มดได้ เธอได้ยินเช่นนั้นก็เสียใจมาก และโกรธมากเช่นกัน ที่อัคนีละทิ้งโอกาสที่เธอหยิบยื่นให้ จากนั้นจันทราจึงตกลงทำสงครามกับอัคนี การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่จึงเกิดขึ้น อัคนีและกองทัพของเขาต่อสู้กับจันทราอย่างดุเดือด พลังเวทมนต์ปะทะอาวุธ เหล่าทหารล้มตายไปเป็นใบไม้ร่วง เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่ว อัคนีตะลุยผ่านกองทหารของจันทรา มุ่งหน้าไปหาเธอ เขารู้ว่ากุญแจสำคัญในการปลดปล่อยเมืองบังบดนั้น คือการเอาชนะจันทรา จันทราใช้เวทมนต์โจมตีอัคนีอย่างรุนแรง พลังของเธอเหนือกว่า แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ อัคนีต้านทานการโจมตีของเธอได้ ในที่สุดเขาก็หาช่องโหว่ของจันทรา และโจมตีเธอด้วยพลังทั้งหมดของตนที่ได้ร่ำเรียนมา ในที่สุดแล้วเขาก็เอาชนะเวทมนต์ของจันทราได้ เธอพ่ายแพ้และถูกจองจำไปยังคุกใต้ดินที่มืดมิด เมืองบังบดได้กลับมาเป็นอิสรภาพอีกครั้ง ผู้คนต่างออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะ อัคนีได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษ ผู้ปลดปล่อยเมืองจากการปกครองของจันทรา และเขาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวนางหนึ่งจากเมืองบังบดแห่งนี้ และจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขตลอดกาล